เพลงนี้ แด่เธอ เธอที่ทำให้ฉันต้องเข้าใจเรื่องเหตุการณ์ที่มันน่าเป็นจริง เพลงนี้ ฝากไว้ มันจะทำให้เธอรู้เรื่องราวเรื่องคาดการณ์เหตุการณ์ที่มากมาย ขอให้เธอโปรดรู้ไว้ ให้เหตุการณ์นั้นเป็นไปได้ เริ่มจากนับจำนวนของทั้งหมดไง ไม่เข้าใจต้องฟังดีๆ ขอให้เธอโปรดรับฟัง และขอให้เธอสนใจเรื่องนี้บ้าง ขอให้เธอเรียนรู้เรื่องนี้ และขอสุดท้าย ฉันขอให้เธอเข้าใจนะนะนะฉันขอให้เธอเข้าใจนะนะนะ นะนะนะ นะนะนะ ชีวิต ในครั้งนี้ เหมือนแก้วน้ำที่มันช่างว่างเปล่าเหมือนกับเราที่ต้องรู้เรื่องไป และที่ฉัน บอกไป ไม่ตั้งใจที่จะคิดร้ายอะไรก็แค่กลัวเธอจะไม่เข้าใจ ขอให้เธอโปรดรู้ไว้